ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากเพราะปัญหาสุขอนามัยและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและจากการเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอ.สว.ซึ่งให้บริการตรวจรักษาโรคและฟื้นฟูสุขอนามัยของประชาชนอย่างต่อเนื่องในท้องถิ่นทุรกันดารทำให้ทรงตระหนักว่าปัญหาสุขภาพไม่ได้เกิดจากปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้นหากยังมีสาเหตุจากโรคติดต่อในสัตว์ที่สามารถแพร่ระบาดมาสู่คนด้วยทรงมีความสนพระทัยในการเชื่อมโยงปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนและสัตว์ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Concept แนวคิดในการแก้ไขปัญหาสุขภาพโดยเชื่อมโยงแนวทางปฏิบัติด้านสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันขององค์การอนามัยโลกด้วยเหตุนี้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ให้เป็นศูนย์แห่งความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกเพื่อการพัฒนาศักยภาพและงานวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 โดยเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศทางวิชาการที่มีศักยภาพในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมพิษวิทยาและการประเมินและบริหารจัดการความเสี่ยงจากสารเคมีถ่ายทอดความรู้จากงานวิจัยด้านความปลอดภัยของสารเคมีที่มีพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในกลุ่มประชากรที่อาจมีความเสี่ยงมากกว่าบุคคลทั่วไปเช่นเด็กผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ตลอดจนสนับสนุนทุนอบรมให้แก่นักศึกษานักวิจัยและนักวิชาการทั้งในประเทศไทยและประเทศต่างๆพร้อมกับได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการฝึกอบรมด้านการประเมินและบริหารจัดการความเสี่ยงจากการใช้สารเคมีอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีได้เสด็จไปทรงหารือกับองค์การอนามัยโลกอย่างต่อเนื่องตลอดมาอันแสดงถึงความตั้งพระทัยมุ่งมั่นที่จะทรงส่งเสริมความร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพซึ่งนอกจากจะนำไปสู่การพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนในประเทศไทยและประชากรโลกแล้วทรงได้แสวงหาความร่วมมือและการสนับสนุนจากนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการผู้บริหารระดับสูงจากองค์การระหว่างประเทศสถาบันวิจัยและสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงทั่วโลก โดยทรงได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดี ทรงมีพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2530 ต่อจากนั้นก็ได้มีการจัดต่อเนื่องกันทุกๆ 3-5 ปีโดยจะจัดขึ้นในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งของการเฉลิมฉลองที่สำคัญของประเทศไทยเพื่อให้เป็นอีกส่วนหนึ่งของการประสานงานและความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติ สำหรับในปีพุทธศักราช 2567 นี้ จะเป็นการประชุมครั้งที่ 9 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ในหัวข้อเรื่องความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีรวมถึงงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยากับองค์การอนามัยโลกเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยซึ่งเป็นพระประสงค์ขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในการเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยขององค์การระหว่างประเทศและสถาบันวิชาการที่สำคัญทั่วโลกได้พบปะกันรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ของไทยด้วยซึ่งจะเป็นประโยชน์ในด้านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและการเรียนรู้ถึงความก้าวหน้าซึ่งกันและกันโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ซึ่งเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยต่อไปในอนาคต การเสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ 19-28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 จะทรงร่วมหารือกับองค์การอนามัยโลกณนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสเพื่อทรงติดตามผลการดำเนินงานและการวางแนวทางความร่วมมือทางวิชาการในการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยอันจะเสริมสร้างศักยภาพสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแก่ประชาชนชาวไทยและมวลมนุษยชาติต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน